พี่ชนคะ แกเดี๋ยวเราจะป้อนแก ก็อยากดูของห้อง11ด้วย
นี่พวกแก
เราจะอ่านน้ำป่ะ
อาทิตย์หน้าก็จะสอบแล้วอะ แต่ฉันยังไม่บอกรักพี่โชนเลยอะ ชอบพี่เขามาตั้งนาน
นี่ ถ้าแกไม่บอกอ่ะ พี่เขาก็จะจบแล้ว แกก็จะไม่ได้เจอเขาอีกเลยนะเว้ย
นั่นสิ ฉันต้องรวบรวมความกล้า เพื่อที่จะไปบอกรักพี่ชอน
จามแบบเนี้ย แกติดโควิดปะเนี่ย
พวกแกสองคนไปตรวจโควิดกันเดี๋ยวนี้เลยนะ ช่วงนี้ระบาดนะเว้ย เดี๋ยวก็ติดกันหมดหรอก
ไม่จริงหรอกผล
โควิด โควิด อะไรให้ทำ
ไปดูดิมันติดปะ
แกมันติด แกน่ากลัว
แกใจเย็นก่อนสิ
ส้ม ฉันอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะ พี่ชอนกำลังจะออกจากโรงเรียนนี้แล้ว ฉันยังไม่ได้บอกรักเขาเลยอ่ะ ฉันจะทำยังไงดีวะแก
โอ๊ย แกเพิ่งกักตัววันแรก แกจะหายเลยได้ยังไง
ฉันต้องหายไม่ทันแน่ๆเลยอ่ะ มันมีวิธีไหนบ้างอ่ะ ที่เชื้อจะหายภายในไม่กี่วัน
แกต้องพักผ่อน กินยาตามที่หมอสั่ง แล้วก็งดใช้เสียงด้วยจ้ะ
ไม่เอาอ่ะ
ตามใจแกแล้วกัน
เอ้า
น้ำ
แม่เข้ามาได้เลย
เป็นยังไงบ้างลูก อยากหายไวๆไหม
อยากสิคะแม่
โอเค เดี๋ยวแม่ไปหาวิธีให้นะ
ว่าไงน้ำ แกเป็นไงบ้าง
ฉันท้องเสียด้วยอ่ะแก ฉันกินน้ำมะนาวผสมเกลือเข้าไปน่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ แกกินเหรอ
แม่ฉันอ่านข่าวที่ย่าส่งมาให้ในไลน์มันจะฆ่าเชื้อโควิดได้ ฉันก็เลยลองดู ฉันอยากหายไวๆ จะได้ไปหาพี่โชนะแก
แล้วเป็นไง
แป๊บนึงนะแก มันมาอีกแล้วอ่ะ
เอ้า อะไรของมัน
เอาวะ นี่คือวิธีสุดท้าย
ฮัลโหลแก ฉันหายแล้วนะ แกหายแล้วใช่ไหม
ฉันยังขึ้น2 ขีดอยู่เลยอ่ะ ฉันทำทุกอย่างแล้วอ่ะ ฉันยังยืนตากแดด ดมสมุนไพร กินน้ำมะนาว สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนอ่ะ
เดี๋ยว แกเชื่อข่าวพวกนั้นด้วยเหรอ แกรู้ป่าวว่ามันเป็น fake news
ฮะ
แค่นี้ก่อนนะแก เดี๋ยวฉันต้องไปโรงเรียนแล้วอะ
เดี๋ยว ฉันมีอะไรให้แกช่วย
พี่โชนคะ
ครับ
พอดีมีคนอยากคุยกับพี่อะค่ะ
พี่โชนคะ หนูชื่อน้ำ หนูชอบพี่ ชอบมา3 ปีแล้ว แต่ตอนนี้หนูติดโควิดอยู่ หนูอยากไปสารภาพรักกับพี่ หนูทำทุกอย่างก็เพื่อพี่ ทั้งยืนตากแดด ดมสมุนไพร สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน และหนูก็ยอมกินฉี่เพื่อพี่ สุดท้ายแล้ว น้ำอยากจะบอกพี่โชนว่า น้ำชอบพี่โชน
โทษที พี่ไม่ได้ชอบน้องอ่ะ พี่เป็นตุ๊ด อะ
ปล่อยชีวิตจริงๆไป
เป็นไงล่ะ กักตัวก็ไม่รู้จักอ่านหนังสือ
นี้จะไม่มีสัญญาณวิ่งตามไปที่ใด